ทริคประหยัดค่าโฆษณา ค่าคลิกถูกลง ลดต้นทุน Google Ads ง่ายๆ ยังไงมาดูกัน ปัจจุบันนะครับ การควบคุมต้นทุนของธุรกิจให้ต่ำเป็นสิ่งสำคัญมาก สร้างประสบการณ์หน้าเว็บไซต์และคะแนนคุณภาพของโฆษณาที่ดี จะช่วยประหยัดต้นทุนของคุณได้ อย่างแรกนะครับ เช็คหน้าเว็บไซต์ว่าตรงกับเนื้อหาโฆษณาของเราไหม เพิ่มประสิทธิภาพหน้าเว็บไซต์ด้วยการปรับเนื้อหาให้ตอบโจทย์กับลูกค้าที่สนใจและค้นหาเข้ามา หรือเลือกหน้าเว็บไซต์ที่ตรงกับข้อความโฆษณาและคำที่ค้นเข้ามาให้มากที่สุด เพราะเนื้อหาเว็บไซต์ของคุณยิ่งตอบโจทย์มากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีโอกาสได้รับการสั่งซื้อมากขึ้นเท่านั้น 2นะครับจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามาถูกใจแล้วซื้อกับเรา เชื่อว่าลูกค้าเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ของเราได้ง่าย หน้าเว็บไม่รกจนเกินไป มีช่องทางให้ลูกค้าติดต่อสั่งซื้อได้สะดวกอยู่ในตำแหน่งที่เด่นชัดชัดเจน มีคำ call to action กระตุ้นความสนใจ เช่น สั่งซื้อสินค้าได้ที่นี่ โทรสอบถามเราเลย หรือปุ่มทักแชทที่โดดเด่น แล้วคุณจะไม่พลาดให้ลูกค้ากดหนีออกไปนะครับ3นะครับสร้างข้อความโฆษณาให้เกี่ยวข้องกับ keyword ที่ใช้ หรือมี keyword แทรกอยู่ในนั้น หากเราซื้อ keyword หลายคำเราต้องแบ่งทำโฆษณาหลายชุดให้รองรับกับ keyword ที่เราซื้อนะครับ4สร้างสรรค์โฆษณาโดดเด่นกว่าใครให้ลูกค้าเลือกกดโฆษณาของเรานะครับเพื่อเพิ่มอัตราการคลิกให้สูงโดยปรับแต่งข้อความให้น่าสนใจ เช่นเริ่มเลยสั่งซื้อเลย รับราคาพิเศษที่นี่เท่านั้น ติดต่อเราได้ทันที โดยเราสามารถทำหลายชุดและ A/B testing เปรียบเทียบเลือกอันที่ดีที่สุดได้ สุดท้ายนะครับคุณภาพเว็บไซต์ก็เป็นอีกหนึ่งที่สำคัญ เว็บไซต์ต้องเป็น responsive รองรับการแสดงผลทุกอุปกรณ์ทุกหน้าจอ page speed ที่หน้าเว็บไซต์โหลดเร็ว และ SSL Secure ที่แสดงถึงความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ ด้วย URL ที่ขึ้นต้นด้วย HTTPS นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้มีที่เว็บไซต์ MakeWebEasy ที่จัดการง่ายและเครื่องมือครบครันช่วยคุณประหยัดค่าโฆษณาและเติบโตบนโลกออนไลน์ สามารถมาลองใช้งานก่อนฟรีมากดมาเล่นกันดูได้ที่ makewebeasy.com นะครับ